ฮัลโหลกำลังจะกินทาร์ตเพิ่งได้วันนี้เองเจ๊กวางจะปิดรับวันนี้แล้วด้วยให้รีบไปสั่ง ฉันเพิ่งได้เธอทาร์ตสตรอเบอรี่แล้วก็ทาร์ตสับปะรดสุดอร่อย ไส้ตู้มมากอะไรก่อนเดรกินสับปะรดก่อนดีกว่า เพราะว่าเราอ่ะชอบสตรอเบอรี่มากกว่า ออเดอร์อยู่นะจ๊ะ อยากกินทักไป แอท บี เค เค หนึ่ง สามมีแอดนะจ๊ะ ใครไม่เคยลองลอง ใครเคยกินที่อร่อยแล้วมาลองเพราะว่าเคยกินอร่อยเหมือนกันอันนี้อร่อยกว่า อ้วนตูตะมาก อันนี้เป็นน้องกระต่าย ไส้ตู้มกัดเลย อืม แป้งดีมาก อืม อยากให้เห็นไส้มาว่ามันเยอะมากใหญ่มาก คือมันต้องบีบอะ ไม่ได้หรอได้บีบไม่ได้อืม อยากให้เห็นไส้ว่าแบบมันไส้เยอะมากเพียงแต่บางทีกัดไปอะแป้งมันมาโดนขอบขอบขาวๆมันเลยมองไม่เห็นนะ อืม อร่อยมากโคตร ตัดให้ดูจะได้เห็นข้างในอร่อยมากแกเดี๋ยวฉันต้องกินอีกแต่ว่าเดี๋ยวคลิปมันจะผ่านไปนะทาร์ตสตรอเบอรี่จะคล้ายๆสโคนแล้วไม่ได้กินตั้งนานแล้วอร่อยมากหลังกินขนมลดลงไงเพราะว่าแบบไขมันจะพอกตับหมอให้กินลดลงก็ไม่ค่อยได้กินกวางเปิดรับออเดอร์พร้อมกับโชกุปังโชกุปังมาไม่ทันใครอยากกินก็สั่งแล้วกันใครเคยกินจะรู้ว่าอร่อยมากแค่ไหนน้องกระต่ายชมพู เดี๋ยวจะหั่นไส้ให้ดูมันจะเห็นว่าไส้เยอะนี่คือแบบไอ้ขาวๆอ่ะมันมาบังไส้ไงจริงๆอะไส้จนถึงข้างบนเลย อร่อยมากอืม หอมแล้วแบบเนื้อแป้งมันจะมีความเค็มอ่อนๆอ่ะเค็มนิดๆแล้วมาตัดกับความหวานความหอมโคตรอร่อยอ่ะ อร่อยมาก อร่อยมากแกขออีกลูกหนึ่งได้ปะ ฉันต้องขอฉันจะขอใครฉันต้องกินลูกหนึ่งกินต้องกินเลย เหมือนกินสโคนเหมือนกินคุกกี้แซนด์วิชแจมของ Marks and Spencer ค่ะที่จะชอบอะ Marks and Spencer เดี๋ยวนี้กลับไปกินมันไม่อร่อยว่ะไม่รู้ว่าเมื่อก่อนทำไมชอบจังเลยอะแต่เนี้ยคือมันเป็นเหมือนอันนั้นในเวอร์ชันมาก่อนอะอืมแป้งดีไส้ดีมากไส้เยอะมากของจริงคือจะรู้ว่าเยอะมากจริงอะไส้มันเห็นไหมไส้มันมาถึงตรงข้างบนตรงนี้เลยอะเวลากัดแล้วอะขาวๆมันจะไปโดนคือไส้แบบอยู่ทุกอนูอะ อยากกินทักหาจะกวางนะวันนี้เป็นรับแบบ อยากกินอีก สั่งมาแล้วอะเออพอแค่นี้ก่อนได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกินใหม่รีวิวกับทาร์ตไส้ตุ้มของเจ๊กวางอยากกินทักหาเลย แอท บี เค เค หนึ่ง สามมีแอดนะจ๊ะรับรองว่าอร่อยแน่นอนบายบายจุ๊บๆ